วิธีดูว่า LINE โทรหาใครบ้าง ซ่อนแชทใครไว้บ้าง แตะที่แอป LINE ต่อไปแตะที่หน้าหลัก แล้วให้เราแตะที่หัวข้อบริการ จากนั้นแตะที่ดูทั้งหมด แล้วแตะที่หัวข้อติดต่อสื่อสาร แตะที่ LineOut ที่เป็นไอคอนหูโทรศัพท์นะครับ ก็จะขึ้นแชทของแต่ละคนที่ LINE ของเราโทรหานะครับ ต่อไปดูการซ่อนแชท แตะที่หน้าหลักซ้ายมือล่างสุด แล้วให้เราแตะที่ฟันเฟืองการตั้งค่า เลื่อนมาแล้วให้เราแตะที่แชท ต่อไปให้เราเลื่อนมาแล้วแตะที่ห้องแชทที่ซ่อน ก็จะขึ้นแชทที่ถูกซ่อนเก็บไว้นะครับ เราสามารถแตะที่แก้ไขเพื่อทำการยกเลิกการซ่อนแชทได้นะครับ